สวัสดีครับผมกฤษณโชติประชาโรจน์นักวิชาการเกษตรฟาร์มมหาวิทยาลัยแม่โจ้วันนี้จะมาอธิบายสาธิตเทคนิคการตัดแต่งกิ่งและการขยายพันธุ์มะม่วงอุปกรณ์ต่างๆก็มีมีดขยายพันธุ์สองคือกรรไกรตัดแต่งกิ่งที่สามคือเลื่อยใช้ในการตัดแต่งอ่าอันที่สี่คือพลาสติกพันยอดที่สำคัญขาดไม่ได้คือการเลือกยอดพันธุ์การเลือกยอดพันธุ์ต้องเลือกยอดที่แก่นะครับยอดที่แก่คือลักษณะของกลุ่มใบที่เขียวเข้มและมีตายอดที่สมบูรณ์พร้อมที่จะแทงยอดข้อดีในการขยายพันธุ์นี้คือสามารถนำสายพันธุ์มะม่วงสายพันธุ์ใดก็ได้ภายในประเทศหรือทั่วโลกเอามาเปลี่ยนยอดพันธุ์หรือต้นตอของเราที่มีอยู่เทคนิคการขยายพันธุ์มีหลายวิธีการสำหรับมะม่วงเช่นทาบกิ่งติดตากับตอนกิ่งเสียบยอดก็มีสองวิธีเสียบแบบผ่าลิ่มกับเสียบข้างเสียบผ่าลิ่มเนี่ยจะนิยมใช้สำหรับต้นตอมีขนาดเล็กคืออายุประมาณหนึ่งปีอ่านี่สามารถเสียบลิ่มได้ถ้าต้นตอหรือต้นพันธุ์ต้นตอกเราโตกว่านั้นเราใช้เทคนิคการเสียบข้างแทน เทคนิคตัวนี้คือเราสามารถ เอายอดสายพันธุ์ต่างๆ ของมะม่วงเนี่ยอ่าเอามาเปลี่ยนเป็น อ่าในต้นเดียวกันเอามาเปลี่ยนเป็นยอดพันธุ์ดีเนี่ยเราต้องการมะม่วงกินหลากหลายสายพันธุ์
ครับ
หรือมะม่วงแฟนซีเราก็ทำได้อ่า
ในต้นเดียวนะครับ
ในต้นเดียวต้นนี้ข้างล่างเราเสียบนะไอ้เขียวเสวย
ครับ
ข้างบนอาจจะเป็นเสียบน้ำดอกไม้สีทองได้นะครับมีมะม่วงหลายสายพันธุ์ฝั่งนี้เป็นเขียวเสวยน้ำดอกไม้หนองแซง อ่าโชคอนันต์สามฤดูได้หมดเลยนะครับ เทคนิคการเสียบข้างเสียบข้างโดยใช้มีดเฉือนลงไปต้นตอนะครับให้มีเดือยลิ่มๆอยู่ประมาณครึ่งเซน นะครับแผลอ่าข้างบนเราทำยาวลงไปประมาณไม่เกินสองนิ้วหรือ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับให้ถึงเนื้อไม้ด้านในเลยนะครับแล้วเราก็ใช้ยอดพันธุ์นะครับที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับ เฉือนมีลักษณะเช่นเดียวกับแผลที่เราเฉือนกิ่งต้นตอข้างล่างก็เฉือนเข้าประมาณครึ่งหนึ่งของยอดได้นะครับ อย่างน้อยอย่าให้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของยอดพันธุ์ข้างหลังก็ตัด ไปให้เฉือนเป็นลักษณะของ ปากฉลามนิดนึงนะครับ ดูลักษณะของแผลจะไม่เหมือนกันข้างหน้ากับข้างหลังแล้วก็เสียบลงไปนะครับใช้พลาสติกนะครับ ที่เราเตรียม เทคนิคการพันคือพันจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับเนื่องจากอะไรอันที่หนึ่งคือเพื่อต้องการให้แผลแนบสนิทกับต้นตอ อันที่สองคือป้องกันความชื้นหรือน้ำที่มันจะไหลเข้านะครับ แล้วก็ดึงขาดได้เลย
ขึ้นมานี่ประมาณนี้ใช่ไหมประประมาณหนึ่งนิ้ว
ครับ ประมาณสองสามรอบครับพลาสติกอยู่นะครับยอดพันนะครับหลังจากเสียบไปประมาณ อ่าสองอาทิตย์ก็จะเริ่มแทงยอดถ้ายอดเริ่มคลี่ใบนะครับแตกเป็นใบนะครับเราก็เปิดตายอด อ่าเปิดตายอดเพื่อให้ยอดแทงขึ้นมาได้หลังจากอ่าที่เสียบไปแล้วสามสิบวันพันธุ์ดีเริ่มมีใบอายุแก่ นะครับ ถ้าเสียบติดเราก็ตัด
ตัดลักษณะนี้นะครับ
นะครับตัดให้ชิดกับยอด พันธุ์ดีที่เราเสียบไป นะครับอายุประมาณหนึ่งปีแผลที่เราตัดไป นะครับกับยอดพันธุ์ดีก็จะเชื่อมสมานติดกัน นะครับถ้าไม่ชำนาญจริงๆเราก็มองไม่เห็นว่า เปลี่ยนยอดพันธุ์นะครับคือมันจะเชื่อมเป็นกิ่งเดียวกันเลย นะครับ เทคนิคเมื่อกี้นะครับเทคนิคการขยายพันธุ์แบบ เสียบข้างสำหรับต้นตอหรือต้นตอกที่มีลักษณะต้นใหญ่ไปแล้วนะครับทีนี้มาดูเทคนิคสำหรับ ต้นตอกหรือต้นตอที่เรามีต้นเล็กที่อายุปลูกประมาณหนึ่งปี นะครับเราสามารถใช้เทคนิคการ เสียบยอดแบบผ่าลิ่มนะครับ ถามว่าถ้าต้นใหญ่ทำได้ไหมทำได้เหมือนกันนะครับทำได้เหมือนกันการผ่าลิ่มนะครับ เราจะใช้ต้น หรือกิ่งยอดพันธุ์ที่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่นักนะครับ ไม่ใหญ่มากนะเกินเท่ากับ ขนาดหนึ่งเซนขึ้นไปเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกินนะครับตัดยอดพันธุ์เลาะกิ่งใบออกให้หมดนะครับ แล้วก็ผ่าลงไปนะครับ ตรงกลางนะครับความยาวของแผลที่ผ่าลงไปประมาณหนึ่งหนึ่งนิ้วไม่เกินนี้ยอดพันธุ์เราก็ใช้ยอดพันธุ์ดีนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ เมื่อกี้เทคนิคการเฉือนเราจะไม่เฉือนแบบเสียบข้าง คำว่าลิ่มในที่นี้เราจะเฉือนให้เสมอกันทั้งสองสองด้านความยาวของแผลที่เราผ่าไปจากต้นตอนะครับประมาณหนึ่งนิ้วแล้วก็เฉือนยอดพันธุ์ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับลักษณะจะเป็นลิ่มทั้งสองข้างคือเฉือนสมาน
พอดีกันแล้วครับ
พอดีกันทั้งสองด้าน ถ้ายอดพันธุ์ของเราเทคนิคอยู่แบบนี้นะถ้ายอดของพันธุ์ของเราเล็กกว่าต้นตอ นะครับให้ขยับหรือชิดด้านใดด้านหนึ่ง ทำไมไม่ใส่ตรงกลางฮะจริงๆเราต้องการให้แผลสมานเชื่อมติดกันได้เร็วขึ้นระหว่างยอดพันธุ์กับต้นตอนะครับคือระหว่างเปลือกนะครับ
ครับ
ต้นตอกับเปลือกยอดพันธุ์เนี่ย
อ๋อเปลือกต่อเปลือกเปลือกข้างใดข้างหนึ่งใช่ไหมครับ
อ่าถูกต้องถูกต้องครับให้ชิดด้านใดด้านหนึ่ง
ครับ
นะครับ
อันนี้เราไม่จำกัดว่าซ้ายขวานะครับ
อ่าไม่จำกัดครับไม่จำกัด
ให้เปลือกข้างใดข้างหนึ่ง
ครับ เทคนิคก็เช่นเดียวกันครับ อันนี้เราพันจากข้างล่างขึ้นมา บีบอ่าให้ แผลให้แน่นนะครับแล้วพันพลาสติกดึงให้ตรึงนะครับพันจนมิดยอดนะครับ ข้อดีของเทคนิคการขยายพันธุ์แบบผ่าลิ่มนะครับเราไม่จำเป็นต้องได้เปิดตายอด นะครับเหมือนเสียบข้างเสียบข้างเวลาแทงยอดขึ้นมาเนี่ยเราต้องมากรีดเปิดให้ยอดเขาแทงออกมาได้
ครับ ครับ
อันนี้ไม่ต้องนะครับไม่ต้องมัดนะฮะ
ครับ
พันยอดมัดพลาสติกให้เป็นเกลียวไว้แค่นั้นเอง
เป็นเกลียวเกลียวไว้ ครับ
เวลายอดเขาแทงขึ้นมาเขาจะดันขึ้นมาเองเลยนะครับเพราะเราไม่ได้มัดติดกัน
อ๋อ ครับครับ
นะครับอ่าอันนี้ สำหรับเทคนิคการอ่า
ตัวนี้จะง่ายกว่านะครับ
ผ่าลิ่มจะง่ายนะครับสำหรับต้นต้นเล็กนะครับถ้าเป็นต้นใหญ่เราใช้เทคนิคการผ่าลิ่มไม่ได้
ครับ
นะครับแต่โซนภาคกลางนิยมใช้คืออ่าการทาบกิ่ง เมื่อกี้นะครับนอกจากเทคนิคการขยายพันธุ์ไปแล้วนะครับเทคนิคการตัดแต่งถ้าเป็นต้นใหญ่เราก็จะมองเห็นว่ากิ่งมันทึบ
ครับ
กิ่งไหนที่เราไม่ต้องการนะครับที่ไม่ต้องการเปลี่ยนเราก็สามารถตัด ตัดแต่งออกเลยเลยนะครับตัดแต่งได้เลย เหลือกิ่ง อ่าที่เราต้องการเปลี่ยนยอดพันธุ์แค่นั้นนะครับอ่าขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจะให้ทาง
น้องๆลองทดลองทำครับเพราะว่า
น้องๆนะครับ ฝึกทดลอง
เราจะได้รู้ตอนนี้ก็ให้อาจารย์ แนะนำให้น้องทำน้องพลทหารทำเพื่อจะได้ไปทำ
แล้วก็กดมีดลง อ่ากดยังไงก็ได้ไม่ให้มีดบาดมือเราอ่ะ
โอเคดึงเลยดึง ดึงขาดเลย ขมวดปม ต่อไปก็